เอาเป็นไงบ้างปราง
สามสองหนึ่งอ่ะมา
อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ได้จังเลยค่ะ
ค่ะวันนี้
ได้ฟังสัมภาษณ์จากโอบแล้วเป็นไง
วันนี้
เป็นไงบ้างลูก
บ้าง
อ๋อ เออก็ โอเคค่ะ
อ่าไม่
นี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
ก็ไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกันมาด้วยแล้ว
อ่
อ่า
แล้วก็เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
า
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมาปราง
ไม่ได้
มัน
อ๋อก็ สบายใจสบายใจขึ้นหรือว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่าเราตอบกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือตอบพิเศษ
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงเหมือนกันกดดัน
เออ วันนี้คือตั้ง อืม
อย่างวันนี้เหรอคะวันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันเป็นพิเศษแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบบรีฟงานอะไร
คุยกันเยอะ
อ่า
มากกว่า
ถามจริงมันมี
อ่า
moment ที่แบบประมาณแบบ
เกรงไหมเกรง
เกรงๆอะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรเงี้ย
ไม่เกรงค่ะแต่ว่า
เวลาจะ
ก็แบบ ไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละ
อ่า
เออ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 
เออเออเออ
เหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ
มิติใหม่อะยังไงคะ
ไม่ได้
เจอกันแบบแล้วก็แบบมาออกงาน
แบบใหม่
โอ้มันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมัน
คู่กันแล้วแบบ
อ๋
ก็สักพักหนึ่งแล้ว
เออ
อ
ค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายหลาย
เออเออ
อะไรเงี้ย
ครั้งแล้วเหมือนกันค่ะ
จริงๆมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกันอีก
แต่
มีไหมมีไหม
ใช่ไหมปาง
อย่าเรียกค้างๆได้ไหมคะมันดู
เออ ไม่
เหมือนว่า
งาน
มันยังต้องมีต่อ
งานต่อเนื่องต่อ
งานตอน
ยัง
เนื่อง
เนื่อง
เรื่อง
สามารถมีอีกได้
เออ
เออเออเออ
นะคะในอนาคต
เออ
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีสเปคกับทางช้างเนี่ยแหละ
จาก
อ่า
ค่ะ
เออ
ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไหม
ยังไปอืม
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบไหน
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนก็เอ้ยคิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพคู่
จาก
จำเออ
กันได้หรือเปล่าแต่เราก็สามารถ
อุ้ย
เออ
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่ายด้วยกันไม่ได้
จาก message ที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เออ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่การสื่อสาร message ที่เขาเข้าใจผิดระหว่างเขากับ
อืม
อ๋อ
พี่อะไรเงี้ยทำให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
อ่าอ่า
ปรางอะไรเงี้ย
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ได้คุยอะไรกันค่ะเพราะว่าสุดท้าย
อืม
อืม
แล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกันค่ะ
อืม
ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจหรือว่า
เออ เออ เรากังวลไหมเออ
สถานะแม่ลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่แต่ว่ามันกลายเป็นแบบ คนไปต่อความยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่เพียงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่าก็คือ
พี่เขาจะดึงทำไม เออ
เออ
เราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ น้อยไหมคะถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเรา
เออ
ก็น้อยอะค่ะ
มีคอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
บาง
ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <laughs> แต่ว่าก็เหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เราไม่สามารถ
เอ อแล้ว อืม อืม
control ความคิดของทุกคน
มี
นี่ก็
ได้
คอมเมนต์ที่เลยเถิดไหมเลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเอออะไรเงี้ย
นี่ก็ที่ เกินขอบเขตและลุกล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
เออ พื้นที่ส่วน เกินเหตุ
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่
อ่า
ถาม
ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่า
เออ
<laughs> แคปเตรียมการไว้อะไรเงี้ย
ยังค่ะไม่ได้แพ้ค่ะไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่
เป็นราวเนาะวุ่นวายไปอีก
เออทุกวันนี้มัน ยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง อยู่ระหว่างตัวเองกับเขาหรือเปล่าเออ
อืมอืมหรือสารที่มันออกมาแบบคลาดเคลื่อนแล้วปางอยากจะแบบ
อ่า
บอก
เคลียร์อะไรเงี้ย
เออกระจายเคลียร์อะไรเงี้ย
คือตอนนี้มันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆที่ปังไม่สามารถที่จะ
อืม
control ได้ค่ะ
เออ
อืม
ก็จริงๆเราก็ไม่สามารถ control ได้อยู่ดีแต่ว่าคนที่รู้จักเราเพื่อนเราเพื่อนที่สนิทกันรวมถึงตัวเขาเองจริง
เออ
อ่า
เขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
อืม
เออ
เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืมอืม
เออเออ
ยืนยันว่าไม่มีการคบซ้อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออ
โอเค
อย่างเรื่องที่พี่สาวขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะขอโทษอะไรบ้างไหม
ส่งมา
เรา ว่าเราได้คุยเขาได้ขอโทษอะไร
อ๋อค่ะ ยังค่ะ
อืม
ยัง
จะไปทำไง
ยังไม่มีใครขอโทษอะไร
เออก็คือไม่จริงๆปกติแล้วปางไม่ได้สนิทกับพี่สาวหรอกส่วนตัวถูกไหม
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็สนิทกันนะคะ
เออ
อ่า
อ่า
ถึงว่าก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เขาอาจจะคิดอะไรอีกมุมนึง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรหรือเปล่าบาง
ใช่น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดหนูก็ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้แบบ
อ่า
พิมพ์ไปหาอะไรส่วนตัวด้วยค่ะ
อืม
ติดใจอะไร
ไม่ติดค่ะไม่ติดเพราะว่าเข้าใจว่า มันเป็นความคิดของเขาสองคน
อืมอืมอืม
ไม่เครื่องโกรธ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากค่ะก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องโฟกัสค่ะ
หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ
เออ เออ ยังไม่จบ
ต้องมาเคลียร์ต้องมาคุย
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะจริงๆแล้วเพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยอะไรโทรมาถามได้
อ่า
<laughs> จริงๆทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรา
อ่า
เออเออ
มากกว่าว่า เราโอเคไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงจากข่าวที่ออกไปเราก็บอกว่าเราโอเคแล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริงหรืออะไร
อืม
อ่า
หรือว่าเพจไหนแบบมีเจตนาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราแยกแยะได้นะตรง
อืม
ดิวกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงบ้างอะปัง
เออฮิวใจตัวเอง
ก็จะแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
นอนไปเลย
วิธีการฮิวใจคือ
ปิดมือถือเนาะ
นอนไปเลย
นอน
นอนไปเลยค่ะ
ปิดมือถือนอนดีกว่า
เออ
ไม่ปิดมือถือก็แบบคิดซะว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่น
อ๋อ
อ่า
มาเดี๋ยวเริ่มใหม่อะไร
อืม
ค่ะ
เออ
ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
เออ
อ่ะโอเคครับมะปราง
ค่ะ พรุ่งนี้ก็เช้าปังให้หลายลูก
พรุ่งนี้ก็เช้า
เพลงเหรอ
หลับอยู่ค่ะ